เดี๋ยวไปให้กับอ่า ไปเซอร์ไพรส์แม่นะครับเอาของขวัญไปฝากแม่ครับ ไป เดี๋ยว
มาเร็ว
Happy birthday to you ย้อนหลังครับ
โอ้ ขอบคุณนะครับ
ตรงใจเสียเนี่ย
เอิ้นพี่วิทย์นะ
ใส่
คนตอนต้นไม้อยู่หั่น
โอ้ให้เล่าโหดโหลดเออนี่กาฟิลสวัสดีครับสวัสดีครับยาก่อน
นี่ติ ร้านไส้ เออสิเอิ้นวางได้บัดนี้
เอิ้นยากันเนาะ
ติ
เออ
โอ้ยสมาผู้หายแท้เนาะ ถ้าแปลงหลายๆเด้อ มาอยู่บ้านโน้นสิแบงขาวดิมื้อนี้ผู้หายเบิดมาแต่กี้
อืม เอามานั่งเมืองนี่มานั่งเมืองนี่มานั่งเมืองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นเอาไปเข้า
เดี๋ยวเอิ้นเอิ้นพี่วิทย์
เอิ้นเอิ้น
โอ้เอิ้นเอาขี้บอก
เออ
ยูทูบเบอร์ พี่วิทย์ พี่วิทย์
มาหนีจะเข้าก่อน
ยูทูบเบอร์มาถ่ายคลิปไปเนี่ย โหดน้ำ
ต้นไม้
ต้นใหม่มือนี้วันมือนี้วันพาพร้อมเนี่ยเนาะเนี่ย
ครับ
วันนี้วันพระ อาจจะใช่ป้าบริมาบ้านเป็นเดือนแล้วนี่ โดนข้างยี่หลีรอบนี่
ไม่ยังใส่
เรามาเที่ยวสุดท้ายตอนใดวะ โดนแล้วเด้เนาะโดนอีหลี
โดนแล้ว
โดนตัวเนาะ
มาบ้านละเด้อ
เอาว่าเอิ้นไปอันแทนเขาพันก่อนน้ำกลับขึ้นมาหนังสืออยู่ในกล่องไปตกลงพี่ไหม
นี่
เออ
แสดงว่าเพิ่นแบบ
ลืม
รูปย้ายเห็นมาบักหลายเลย
รูปอันนั่นแม่หนังสือที่เขาแจกกันไหมตกลงมาเดี๋ยวออกจากตู้มาพี่แม่
อืมมีหอดรูปหมาบักซ้ายตรงนี้ที่หลัง
บ่แม่นพามาบักไส้ไปนั่งฟังเทศน์อยู่วัดแล้วติปาน
เออปกติกันแล่น้ำกลนกันแล้ว
เอามาลงมาเลย
อันนี้รูปภาพเพิ่นไปทะเลเห็นทะเลผม สร้างว่าคนเก่ง
ไอ้กวนมันเสียบเองบ้าง
ของขวัญไม่
นั่งลงนั่งนั่งไป
นี่บอก
นี่มีเดี๋ยวนี้มานอนอยู่ที่บ้านขึ้น
เดี๋ยวรอยังไม่ได้ให้ดูนะครับต้องรอพี่วิทย์มาถ่ายคลิปก่อน
มาแล้วสวัสัดีค่ะพี่วีท
สวัสดีคร บ แม่ละวันรอยูทูบเบอร์ พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่วิทย์ก่อน
แม่นุ่มตื่นเต้น
ฉันก่อนจิบอะไรนะ
ก็จะก็สิบ่ได้เด้อ
ครับผมเมื่อนี้มาบ้าน มาสารคามครับบ่ได้มาโดนเลยรอบนี้หลายมือ นะครับ ไกลไปไกลมายังเห็นแต่หลังคาเงิน <laughs> แล้วเบิ่งจอบเบิ่งคลิปกับพี่วิทย์ซุมื้อเด้ว่าแม่สิไปหยังเพราะว่า คือปกติแล้วผมสิโทรหาทุกมื้อแหละแต่ว่าหาละมื้อโทรบ่รับจังซี่ก็เซาโทร อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดนะครับย้อนหลังหนึ่งมีนาคมแต่จริงๆก็ซื้อตั้งแต่ หนึ่งมีนานู่นแหละนะครับแต่ว่าบ่ได้กลับมาบ้านก็เพิ่งแล้วมาให้แม่เราบ่ฟ้าวเด้เพราะเราบ่เราบ่มันน้ำแนวยังเสียนะเราว่าสงกรานต์จังเอาก็ได้ดอกว่าซั่นเราว่า แต่แม่นมอ่านเราเห็นแล้วเราตื่นเต้นอยากให้แม่เห็น อย่างน้อยนี่เนาะแม่คิดว่าอย่างเนาะ
จากแล้ว
กองจังสี่ก็ต้องเป็นทองอยู่แล้ว
ต้องอยู่แต่ว่าสิแม่นเงินแม่นสวย
ทองแพงบ่ซื้อดอก ทองบาทละสี่หมื่นหมุนซื้อบ่ได้ <laughs> ทองคำเปลว
ต้องครับเป็นจริงอันไม่ดำไม่ลอกสิ
เปิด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 
เปิดเป็นบ่น้อบัดนี้เนาะ
เปิดให้ถึงทางเลยไหม
กาฟิวมาเปิดให้ย่าแม่
เย้
โอ้
ปา
ขอให้ลูกมีความสุข
ด นี่
ขอให้ลูกให้เต้ามีความสุขอยู่ดีมีแห้งเด้อให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย อัน ให้การงานรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงลูกก็ให้จักบุญคุณเด้อ ได้หลานมาเลี้ยงนี่บัดนี้คือกาฟิวหน่อย
นี่กราบพิ้วหน่อย
จ้ะ จ้ะ
สาธ
อยู่ดีมีแห้งเท่าน้องแอนนั่นแหละเนี่ย
ุ แอนเป็นผู้เลือก
อือฮึ
อันนี้แอนเป็นผู้เลือกนี่ที่นี่แต่ว่าแหวนอันนี้แม่ไปล่องตอนนั้นเพิ่นลูบๆคำๆจริงๆเพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยคือเราสิบ่ใส่เครื่องประดับเลยมันซื้อให้ก็บ่ค่อยมันซื้อให้ปานใดนะครับแต่ก็บ่เคย อันนี้แพงกว่าทองหมดเด้นี่
แอนดู
ใส่แม่ใส่แม่
ใส่ใส่ใส่เบิ่งกันน่ะใส่เบิ่งกันน่ะเอา
เออ
โอเคใส่ดูนะครับ
ใส่ใส่แต่ของปลอม
นี่อันนี้เพิ่นใส่คือนี่ อันนี้แถมน้ำขนมบ่นี่ อันนี้เพิ่นใส่คือผมได้มาจากเยอรมันครับหลายปีเลยเป็นสิบกว่าปีแล้ว
ใส่เบียงนี้ซะใส่เบียงนี้ซะเบียงนี้มันถอดบ่ได้แล้ว
โอ้ยแม่ต้องไปตัดเล็บให้มันสมแหวนนี่บัดนี้ พอดีเลยโอ้
แห้งเอ
แม่ยา
ซอยซอย
้ยร่ำรวย
งมือธรรมดาบ่ได้เด้มือเจ้าต้องเฮ็ดไปจังซี่ตลอดยามยางเออกลางตลอดเด้อ
ต้องช่วยคนเห็น
เออ
นี่ใส่
ควักคนกับจังซี่ได้ควักทั้งหลังเออ
แม่ แม่มีเครื่องประดับแล้ววันนี้ใส่เสื้อผ้านั่นต้องให้มันเข้ากับเครื่องประดับดิ อืม
สาธุ
อันนี้นะครับจี้ด้วยจี้คุณแอนเป็นคนเลือกนะครับผม
อันเจ้าของหาเองบ่ได้คันลูกคันเต้าบ่หาให้ก็บ่ได้ใช้พี่น้อง
ทองมันแพงมาต้องใส่ดอก
สุดราตรีสีแดงที่เนียนพอดี
อย่าว่าให้ใส่ <laughs>
คือทองทองทองมันแพงมาอย่างนี้จริงๆอันนี้คือแพงมันแพงกว่าทองแต่ว่าเขาซื้อไปใส่เขาไม่ได้คิดว่าสิขายแต่ว่าคันซื้อทองใบนี่คันมันลงราคาแล้วคันราคามันลงนี่เขาก็บ่สบายใจแม่นบ่คือเขาบ่ต้องไปรับรู้เลยว่าทองแพงทองถูก
ซื้อไว้ สองบาท แต่ตัวนี้มันมันมันอันซ้ำราคาทองหมดละหมายถึงว่าอันตัวสอยนะมันมันคิดราคา
แม่นครับมันก็เป็นทอง ใช่ครับ สร้อยมันก็เป็นทองหนึ่งบาท
เออมันเป็นทองเออ
เนี่ย
เย็นอมพ่อจูด้วย
พอดีเลย
โอ้พอดีโอ
งามแม่มันงามแต่ใช้พอดี
้ปาดมีสง่าราศีขึ้นมาทันที
สาธุสาธุ
นี่
คุณนายแม่
เออ
เออ
เอ้ยแม่แตนสิว่าได้ทำไม
ตุ้มหูอันตุ้มหูเพชรอยู่ใส่นี่
นั่นล่ะ
แอนซื้อมาให้เพิ่น
แอนซื้อให้ค่ะ
สองคู่ตุ้มหูเพชรอันนี้พี่เวียดต้องเก็บรักษาดีๆได้นี่ มันบ่แม่นนั่นอิหยังก็
จ้า
บ่แม่นแถมน้ำขนมห่อละห้าบาทเด้
กูต่อยวะกูต่อยวะ
เออมื้อเช้านี่ผมลืมเอามาผมเอาไปไว้รถตั้งแต่มื้อคืนนี่เนาะเอาขึ้นไปไว้บัดนี้ไอ้ต้อยว่า ว่าแม่นอิหยังก็
เครื่องประดับหมอลำ
ซอยสร้างเคียงอัน
ว่าเป็นเครื่องประดับมาแล้ว
มันเป็นซอสร้าง
ประดับมาใหม่
ว่าแม่นของซ้อว่าซั่น
เครื่องเพชรมาใหม่
ปาดแย่งแม่นมือ
เออคือเนาะ
อืม
มีราศีขึ้นมาเลย
งาม เออ
สวย
บ่มีกระจกมาแย่งเนาะ
แม่ เปลี่ยนสูตรแม่
เดี๋ยวไป
เปลี่ยน
บ่
หากระจกมาให้
สูตร
เปลี่ยนดอก
สูตรนั่น
ท่านได้เปลี่ยนบ่อยสิไป
เขาใส่ทายอยู่
ใส่สุดแดง
ขึ้นเฮียนเขาเจ้า
บอก
ใส่สุดแดงไปเอาบุญ
ทาข่อยอยู่
เออน่ะ
พาเวท
เออสิใส่ออกไปอยู่นี่แล่น
ใส่ตอนแห่เด้อแม่
น้องน้องอยู่ตู้นี่
งาม
ใส่ตอนใส่ไปจะนี่
นี่ข้างหลังถุงม่วงนะ
นี่แค่ยักสิไปใส่อยู่วงนั้นก็ได้
ทั้งสอง
<laughs>
พระเจ้าใส่อ่างข่อยไหม เบิดทุกนิ้วเลย เปียก
แม่บ่ต้องใส่ท้องหนอกมันอันตรายใส่จังซี่ล่ะคนยังคิดว่าเป็นของปลอม
อืม
อ่า
โอ้สวยแล้วสวยแล้ว บ้านเอ้ยเขาสิว่าอยากได้น้ำกูบ่เนาะบ้านผู้ใดก็ได้
ใส่เบิ่งมือนิ้วกันนะเอานิ้วขึ้นมาใส่จังซี่นะ บุ๋ย
ไม่อยากใส่คือ
นิ้วข่อยสวย นิ้วข่อยว่าจะไปเฮ็ดอยู่ดิมันน่ะ
มึง <laughs> นิ้วมือแม่เป็นคนนิ้วมือสวยเด้แต่ว่าเราบ่บ่เข้าร้านซื่อๆบ่ไปเฮ็ดบอกให้ไปเฮ็ดเดือนอาทิตย์ละเทื่อก็บ่ไป
เอาไปไว้บัดนี้พอแล้ว
แต่ว่าคันแขวว่องนี่ก็บ่เข้ากันกับเพชรดิ <laughs> ต้องมีเฮ็ดแขว สุขสันต์วันเกิดย้อนหลังนี่ล่ะ
จ้า
เป็นของขวัญให้แม่แม่มีเพชรเพชรนี่คือความแข็งแรงเนี่ยคือความแข็งแรงคือความทนทานเพชรนี่เป็นบางคนอาจสิมีความเชื่อว่าซอยปัดเป่าแล้วก็ ป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่สิเข้ามาหาร่างกายแล้วก็ทำให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเพชรเนี่ยคือจังแบบผม อ่าแม่ๆพี่ๆเพิ่นที่เพิ่นเป็นเฮ็ดกิจการหรือเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีฐานะจั่งซี้เพิ่นก็สิบอกว่าบักหล่าซื้อเพชรมาใส่จักเม็ดแหน่เด้อเพื่อ เสริมบารมีแล้วก็ให้แข็งแรง
แม่ติ๋มอยู่ขอนแก่นก็ให้ลูกซื้อเพชรแหวนเพชรให้จักอันเด้อ
อืม
พ่อ โอ้แม่นาง
แต่ว่าวงใหญ่บักคักเลย
ไง
ปาดคืออะไรมัน เสริมเฮ็ดให้แข็งแรงทำให้อ่า ป้องกันภัยด้วยนะครับป้องกันภัยสิ่งชั่วร้ายก็บ่เข้ามา
อืม
นะครับก็ใส่เป็นเครื่องประดับประดา
เสริมเสริมบารมีลูกเสริมบารมีแม่เนาะพี่น้อง
เสริมบารมีแม่ บ่แม่นอวดแม่นโอ้ได้
บ่
เก็บหอมรอมริบคิดไว้เป็นปีพุ่นเดะนี่จั่งซื้อ
<laughs> เก็บหยอดกระปุกหมูไว้
อืม
สิได้ทับหมูละ
โอเคขอบคุณในการติดตามนะครับอย่าลืมซอยกดแชร์กดไลค์ครับผมครั
ครับสวัสดีทุกคนค่ะ
บ